ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับผม <laughs> ปีนี้ วันนี้พาพี่น้องมาเบื้องน้ำอยู่หน้าครับผม ดูครับ ปีนี้น้ำห้วยพะเนียงขึ้นอย่างสูงครับขึ้นแห้ง อ่างห้วยเด่นคอยก็ลดสปริงไปบึมบึมเมื่อกี้ไปแวะเบื้องมากครับผม สภาพหน้าปีนี้ จะสิได้เกี่ยวว่าได้เกี่ยวนะครับคันน้ำลงไว้ก็ได้เกี่ยวแล้วครับ ถ้าน้ำไม่ลงเราก็ไม่ได้เกี่ยวเลยช่วงนี้มันเป็นน้ำมันเป็นหุบ น้ำลึกครับแถวนี้ โอ้นขาวเต็มทุ่งเลยครับ ปีกายผ้าพี่น้องว่าใส่เบ็ดอยู่หน้าทงนี่แหละครับ ก็ยังพอได้ตัวเจ้าปีนี้ว่าได้มาเลย พี่น้ำซ้ำน้ำมาแห้งเลยครับหวยพะเนียงหล่น ครับพี่น้อง ยังไงก็ซอยกำลังใจให้นะส่งครับ Songchannel Truck ruksuanyang ก็ได้ <laughs> รักสวนยางเออนี่สวนยางเพิ่นบอกว่าเป็นของเพิ่นเป็นของตัวนะครับ หน้าก็หน้าเพิ่นละครับหน้า ทำแบ่งครึ่งกับเพิ่นพุ่นนะกับเจ้าของหน้าเพิ่นเนาะ ครับพี่น้องวันนี้น้ำมาแรงครับน้ำห้วยพะเนียง ผลพวงจากพายุโนรูเนาะ พายุโนรูดีพิชันโนรูตอนนี้มันก็เบิด วันที่สองแล้วครับวันนี้วันที่สองแล้ว ฝนพายุเบิดแล้วแต่ว่าฝนบ่ทันเบิดครับฝนว่าจะเข้าฮอดวันที่สามที่สี่ เมื่อเช้ากับผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเฝ้าระวัง น้ำล้นสปริงเวย์แล้วครับ ความสูงของน้ำที่ล้นแปดสิบเซนติเมตรนะ ผู้ใดอยู่พื้นที่รองรับน้ำหรือว่าไกลลำห้วยอู้ครับลำห้วยอยู่ประมาณ ที่สีมองเห็นครับหลังคาขาวๆนู้นตรง เนาะ ห้วยครับตอนนี้มันก็ล้นห้วยออกมาแล้วครับในน้ำ โอเคครับ ฝากพี่น้องแค่นี้ครับผม พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ น้ำห้วยพะเนียงล้นครับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเนาะ ข้างบนเออเดี๋ยวลืมบอกไปข้างบน ทางต้นน้ำนี่เป็น ขึ้นขึ้นไปฝั่งนู้นครับ ฝากฝากปลาอย่างนี่เป็น อ่างห้วยลิ้นควายเนาะว่าอ่างเรียกเรียกเรียกอีกอย่างนึงคืออ่างห้วยพะเนียง อ่างลำพะเนียง มินี่น้ำฝนตกติดต่อกันสองสามมือซ้อนแล้วครับเมื่อคืนหนักอย่างแห้งเลยมื้อนี้น้ำมวลน้ำมาอย่างคักเมื่อวานบ่เห็นมีน้ำ เพิ่งมาเมื่อคืนนี่ครับ กับเช้านี่แหละ นี่ครับถ้าพอถ้าเกิดว่า น้ำลงซ่านี่แถวแถวม้วนนี่บ่ได้เกี่ยวได้ครับนี่อู้ ลอดใต้ปลายางไปนู่น ยังหน้าหน่อยค่อยนั่งไปว่าไรน้ำ <laughs> น้ำท่วม <laughs> โอเคครับ ลาก่อนครับผมสวัสดีครับ